ใบตัวนี้ขณะที่เราปิดสวิตช์มันจะเหมือนมีเบรกทำให้ใบหยุดภายในสองวินาที นะครับสังเกตนะครับมันจะหยุดเร็วมาก สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ ดี ไอ วาย by KRIS Chow นะครับนะครับวันนี้กลับมาเจอกับKRIS Chowแล้วนะครับหลังจากที่ไอเราได้ทำคลิปไอดราม่าอะไรนั้นไปนะครับเป็นคลิปของเมื่อวานวันนี้เรามาคุยกันต่อเนื่องเลยนะครับเกี่ยวกับประสบการณ์การใช้งานครับจะมาเล่าให้ฟังตัว Bosch เจียมือไร้สายตัวนี้นะครับเบื้องต้นเลยสรุปหน้าคลิปเลยข้อดี ข้อดีเนี่ยจะออกไปทางด้านความปลอดภัยนะครับความปลอดภัยความคล่องตัว ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ไฟบ้านประมาณนั้นนะครับส่วนข้อเสียเนี่ยหนัก กินแบต ราคาจะสูงกว่า แบบเสียบปลั๊ก นะครับแล้วก็ อะไรอีก อ่า ถือจับบางท่าเนี่ยยังไม่ถนัดเท่าตัวไฟฟ้า นะครับนี่คือข้อเสียแต่ข้อข้อดีผมข้ามไปนิดนึงก็คือ เสียงเงียบกว่านะครับสั่นน้อยกว่าตัว ที่เป็น อ่าสายไฟฟ้านะครับโอเคสรุปจบตรงนี้แล้วนะครับถ้าท่านไหนสนใจดูต่อก็จัดกันต่อไปไล่นะครับคราวนี้ลงในรายละเอียดเรื่องความปลอดภัย จะมีอยู่ นะครับประมาณห้าอย่างเลยนะครับที่ให้มาในในตัว Bosch ตัวนี้นะครับ ก็คือหนึ่งเป็นเรื่องของ การสตาร์ทโดยที่ไม่กระชากนะครับ มันจะ ความเร็วมันจะไม่กระชากขึ้นไปนะครับฟังนะครับ อีกครั้งนะครับ มันจะไม่กระชากถ้าเราเทียบกับตัวที่เป็นไฟฟ้านี่ตัวมากีต้านะครับ นะครับถ้าถ้าท่านมาจับเนี่ยจะเห็นจะรู้สึกได้ว่ามันมีแบบกระชากออกมาจากมืออย่างเงี้ย นะครับ มัน มันแบบพอเปิดปั๊บความเร็วมันจะขึ้นจุดสูงสุดเลยแต่ตัวนี้มันจะหน่วงไว้นิดนึง แต่เนื่องด้วยว่าความเร็วรอบเขาต่ำกว่านะครับความเร็วรอบเขาจะต่ำกว่าที่ประมาณ สามพัน รอบตัวนี้ เก้าพัน รอบนั้น หนึ่งหมื่นสองพัน รอบอ้าวถัดมา ความปลอดภัยข้อที่สองคือ ตัว ดูนะครับ ใบตัวนี้ขณะที่เราปิดสวิตช์มันจะเหมือนมีเบรกทำให้ใบหยุดภายในสองวินาที นะครับสังเกตนะครับมันจะหยุดเร็วมาก เราจะเรียกว่าเบรกก็ได้ครับเหมือนมอเตอร์มันมีเบรกนะครับคล้ายๆในเครื่องกลึงที่มันมีเบรกทำให้หยุดเร็วอ่านี้ตัวไฟฟ้านะครับ ใช้เวลาประมาณ ห้าถึงหก วินาที ถึงจะหยุดหมุน ตัวนี้ก็มีข้อดีนะครับ ในกรณีที่พอเราปิดปั๊บ เราอยากจะวางมันลงไปเลยเนี่ย มันก็วางได้เร็ว ซึ่งตัวพวกนั้นถ้าถ้าเราวางไม่ระวังมันยังหมุนอยู่เนี่ย มันก็อาจจะไปเจียไปโดนอะไรได้นะครับ อันนี้ส่วนหนึ่งเรื่องความปลอดภัยข้อที่สอง ความปลอดภัยข้อที่สามคือ ตัวนี้มีมานานแล้วนะครับ เป็นระบบ นะครับ ป้องกันเรื่องที่เราสมมุติแบตถอดแบตไปใช้แล้วลืมสวิตช์ขึ้นไว้นะครับ ใส่กลับเข้าไปปั๊บ ยังไม่ทำงานต้อง restart ก่อน เปิดใหม่ถึงจะทำงาน อันนี้คือข้อที่สามนะครับ นี่คือข้อที่สาม ข้อที่สี่ตัวนี้คงไม่ได้สาธิตนะครับ เพราะพยายามทำให้มันงัดมัน ตัดแล้วให้มันงัดมันทำไม่ได้นะครับ เพราะว่า มันเออมันทำไม่ได้ครับ แต่ในสเปคที่ฝรั่งทดสอบมันทำได้จริงๆ ก็คือระบบ kickback control หมายความว่าพอใบใบเราเข้าไปงัดอยู่ในเหล็กนะครับ สมมติเราตัดเหล็กหรือว่าเจียเหล็กด้วยใบใบเจียแข็งเนี่ย งัดอยู่ปั๊บ ซึ่งปกติเนี่ยถ้ามันงัด แล้วไม่มีระบบป้องกัน kickback ตัวเนี้ยมันจะมันจะสะบัดออกนะครับ จะสะบัดออกจากชิ้นงานอย่างเงี้ย แต่ตัวเนี้ยมีระบบ kickback control พองัดปั๊บมันก็จะหยุดเลยครับ ใบมันจะหยุดหมุน นะครับ มันจะส่งมีวงจรอิเล็กทรอนิกส์ควบคุมทำให้ใบหยุดหมุนตัวเนี้ยปลอดภัยมาก ในกรณีที่เราเคยเห็นในคลิปที่คนตายด้วยเอาใบ ใบที่มันเป็นใบสี่นิ้วที่มันเป็นตัดไม้ครับมาใส่กับลูกหมูใช่ไหมรอบมันสูงมาก คราวนี้ งัดออกมาแล้วฟาดเข้าหน้าผากตายนะครับ แต่ถ้าตัวเนี้ยไม่ได้แนะนำว่าจะเอาไปใช้นะครับ แต่หมายถึงว่ามันเป็นความปลอดภัยที่ พองัดปั๊บมันจะหยุดแทนที่มัน จะเหวี่ยงมาใส่หน้าเราเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับ จะเหวี่ยงมาโดนขาโดนแข้งเนี่ยมันจะหยุดเอง นี่คือข้อที่สี่นะครับ kickback control ข้อที่ห้านะครับ ข้อที่ห้าคือ ไม่อยากจะเชื่อว่ามันจะมีนะครับ <laughs> คือ ดูนะครับ ผมไม่ได้ยุ่งอะไรมันเลยนะครับ ระบบ ตกแล้วหยุดนะครับ กระแทกแล้วหยุดตกแล้วหยุด คือจริงๆทดสอบผมทดสอบแล้วโยนลงพื้นนะครับ มันหยุด หรือแค่กระแทกที่แบตอย่างนี้นะครับ อย่างเงี้ยครับอ่าอย่างนี้อ่าอย่างนี้อ่าไม่หยุด ไม่หยุด อ่า ต้องประมาณว่า drop ลงมาอย่างนี้นะครับ ถึงจะหยุด แต่กระแทกแนวดิ่งกระแทกอะไรเงี้ยไม่หยุดนะครับ โอเคนะ อีกสักทีหนึ่ง นะครับ อย่างเงี้ย ไม่หยุดนะครับ อ่ากระแทกอย่างเงี้ยได้หยุดนะครับ สวิตช์ ต้อง reset ใหม่ ตัวนี้ก็ถือว่าเป็นเป็นเรื่องของความปลอดภัยที่ค่อนข้างที่จะล้ำ ในการออกแบบแบบวงจรหรือว่าตัวเซ็นเซอร์ควบคุมข้างใน ซึ่งถามว่ามันจำเป็นไหม ถ้าสำหรับคนที่ไม่ได้คำนึงถึงความปลอดภัยนะครับ ก็อาจจะบอกว่าไม่จำเป็น เพราะมันต้องแลกกับราคาที่ ที่ที่แพงนะครับ ห้าพัน บาทตีว่ากลมๆมา ห้าพัน บาท อาจจะมีส่วนลดอะไรอาจจะไม่ถึงนะครับ ก็คือ ห้าพัน บาทกับตัวเจียมือตัว พันสาม พันสี่ แต่มันไม่มีระบบความปลอดภัยอะไรเลย นอกจากพละกำลังที่ล้นเหลือนะครับ ตัวเนี้ย มันแพงแถมต้องใช้แบต แต่เราได้ระบบความปลอดภัยตรงเนี้ย ผมว่า ถ้างานที่แบบมีความเสี่ยงสูง อย่างเช่นงานที่เราตัดท่าที่ไม่ถนัด ตัดเหล็กที่แบบลึกๆนะครับ ปาดลึกๆ หรือว่ามีโอกาสที่แบบมันจะงัดมันจะอะไรเงี้ย ผ่า ผ่าปูนผ่าอะไรอย่างเงี้ยครับ ถ้ามันงัดมันอะไรมีโอกาสดีดกลับเนี่ย ผมว่ามัน มันมี มีความจำเป็นทำงานที่สูง หรือว่าต่อเก้าอี้บันไดลงไปเนี่ยครับ หลุดมือล่วงปั๊บ ลงพื้นเนี่ย มันก็ดับมันก็หยุดเอง ตรงนี้ก็มีความสำคัญนะครับ ซึ่งจริงๆตอนซื้อเนี่ยผมทราบแค่ ทราบแค่ตัวว่ามัน มัน kickback มันไอตกแล้วหยุดเนี่ย แต่ว่าอันอื่นก็คือมานั่งมองสังเกตดู อ๋อ มันมีเพิ่มมาอีกหลายๆอย่างนะครับ อ่ะ โอเคนะครับ อันนี้คือข้อดี ข้อดีถัดมาคือ สังเกตนะครับว่าตัวเนี้ยมันเป็น body ที่ที่เมืองนอกเนี่ย มันจะใช้กับไซส์ของใบตัด ที่ สี่ นิ้วครึ่งถึง ห้า นิ้วนะครับ ซึ่งตัวนั้นน่ะ มันจะเป็นใบใหญ่ แกนตัวเปลี่ยนแผ่นตรงเนี้ย ที่ตรงนี้คือเป็น เอ็ม สิบ นะครับ ซึ่งบ้านเราใช้ใบ สี่ นิ้วเนาะ มันจะเป็น เอ็ม สิบ ที่บ้านเขาใช้มันเป็น สี่ นิ้วครึ่ง มันจะเป็น เอ็ม สิบสี่ นะครับ เอ็ม สิบสี่ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะทำกะโหลก ตัวกะโหลกเฟืองตรงเนี้ยนะครับ เฟืองไอ้เฟืองดอกจอกมั้งเนี่ย ผมเรียกไม่ถูกเหมือนกัน เฟืองกะโหลกตรงเนี้ย เป็นรุ่นที่ใหญ่เลย เป็นขนาดที่ใหญ่เลย อันนี้ผมเทียบกับมากิต้าครับ ลองเทียบดู นะครับ น่าจะเห็นขนาด ก็คือ มัน นะครับ มากิต้าเนี่ย หัวเล็กเลยนะครับ เล็กเลย เล็กกว่าพอสมควร ตัวนี้ใหญ่เลย แต่ใหญ่แล้วก็ดีเรื่อง น่าจะดีเรื่องความทนทานนะครับ ในความคิดผม เรื่องเฟืองมันใหญ่ก็น่าจะทนทานกว่าเฟืองเล็ก แต่ข้อเสียตามมาคือน้ำหนักที่มันเยอะนะครับ ข้อเสียน้ำหนักมันเยอะ เยอะ เยอะใช้ได้เลยนะครับ ส่วนหัวเนี่ยน้ำหนักเยอะ ยิ่งมาประกบกับแบตใหญ่อย่างเงี้ย ทำงานไม่ work เลยครับ ต้องบอกตรง ตรงถึงตรงนี้แล้วต้องยอมรับครับว่ามันหนักเกิน แต่ถ้าตัวเปล่าเนี่ย ตัวเปล่าเนี่ย เทียบกันเนี่ย อันนี้หนักกว่านะ ก่อนใส่แบตนะครับ อันนี้หนักกว่า ตัวเปล่าใส่แบตที่ อ่า แบตสองแอมป์ ก็น้ำหนักใกล้ๆกันครับ กับตัวเนี้ยใกล้กัน ก็ยังโอเคเนาะ แต่มิติ มิติขนาดจะเห็นเลยครับว่าความยาว นะครับ ตัวเนี้ยยาวกว่าเยอะเลย ตัว Bosch เนี่ย ตัวไฟฟ้ามันสิ้นสุดประมาณตรงนี้ ยาวกว่าประมาณเกือบสามนิ้วนะครับ นี่รวมแบตแล้วนะ ถ้าไม่รวมแบตจะยาวกว่าประมาณสองนิ้ว ซึ่งใส่แบตเล็กขนาดเล็กต้องเล็กหน่อยถึงจะทำงานมือเดียวได้ ถ้าเกิดใส่แบตใหญ่ ทำงานมือเดียวเนี่ยต้องมีความแข็งแรงของแขนมากพอสมควรนะครับ ถึงจะทำงานได้ดี แต่ถ้าทำงานสองมือเนี่ยแจ๋วครับ แบตใหญ่ก็โอเคอยู่ อ่ะ อีกส่วนหนึ่งในกรณีข้อเสียตรงนี้คือการจับถือที่ไม่ค่อยถนัด เพราะส่วนที่ยื่นออกมาตรงนี้นะครับ นี่ผมขออนุญาตยืน ดูนะครับ ถ้าผมเจียงานที่มันสูงหน่อย ข้อมือผมกับตรงเนี้ยมันจะแตะกัน แล้วมันทำให้เจียลำบาก ผมต้องเปลี่ยนท่ามาเจียท่านี้นะครับ จะเปลี่ยนท่ามาเจียท่านี้นะครับ ก็จะมีคลิปให้ดูด้วยนะครับ เดี๋ยวแซมแซมคลิปไปนะ แต่ถ้าเราเจียต่ำต่ำยื่นมือลงมาอย่างนี้ ไม่มีปัญหาครับ ไม่ติดข้อมือไม่ติดอะไร ตัด ตัด ได้ทำงานได้ดีครับ ตัดสองมืออย่างนี้ทำงานได้ดี ไม่มีปัญหาเลย ใช้งานสองมืออย่างนี้จับมั่นคงมากนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งข้อเสียนะครับ เรื่องของขนาดที่มันยาวนะครับ ก็คือมันต้องทำตูดมารับแบตตรงนี้มันก็เป็นข้อจำกัดนะครับ ในหลายๆยี่ห้อก็ก็เหมือนกันครับ รูปร่างรูปทรง เพราะว่ามันต้องมีการรับแบตเข้าไป อ่ะข้อเสียนะครับ ก็คือน้ำหนักเทอะทะ แล้วก็ถัดมาคือกินแบตค่อนข้างกินแบตพอสมควรนะครับ อ่าแบตตัวเนี้ยผมมีเนี่ย ผมคิดว่าถ้าเปิดต่อเนื่องเจียงานต่อเนื่องเนี่ยได้สักประมาณสักห้านาทีได้นะครับ มันน่าจะหมดประมาณนั้นนะครับ แต่ถ้าเจียดับเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดเดี๋ยวเปิดเดี๋ยวปิดนี่ก็ได้ได้เยอะนะครับ ผมต้องใช้แบตถึงสามก้อน ถ้าผมจะใช้ตัวนี้จริงจังในการที่จะเอาไปชาร์จ แล้วก็รอหมุนเอาก้อนที่สองมาใส่ไอ้ก้อนที่หนึ่งกำลังจะชาร์จชาร์จไปสักพักก็เต็มพอก้อนที่สองหมดก็เต็มพอดีเนี่ยก็ต้องวนอยู่อย่างเงี้ยประมาณต้องสามก้อนหรือถ้ามีสี่ก้อนนี่แจ๋วเลยครับ แล้วก็ต้องมีชาร์จเร็วด้วยนะครับ ข้อเสียคือกินแบตอีกข้อหนึ่งอ่านะครับ แต่โดยรวมถามว่าผมพอใจไหมเอามาใช้งานผมก็พอใจครับ เพราะว่าบางจุดบางตำแหน่งที่เราอยู่ใน shop เนี่ย สายไฟของตัวไฟฟ้ามันไปไม่ถึงนะครับนะครับ เราก็เหมาะตรงนั้นแต่ปกติถ้าไม่ไม่มีก็ต้องลากสายไฟกันไป หรือต้องยกของกลับมาอีกนะครับ ตรงนี้ก็สะดวกตรงนี้แล้วอีกอีกอ่าอีกความสะดวกหนึ่งก็คือสมมุติไปหน้างานไปทำงานหน้างานอะไรเงี้ยที่มันไม่มีไฟฟ้า ก็สามารถใช้งานได้สะดวกอ่าพวกสายออฟโรดอะผมว่าน่าจะชอบไปเข้าป่าเข้าอะไรเผื่อได้ใช้งานแบบซ่อมรถซ่อมอะไรนะครับ แต่ก็การตัดเหล็กก็อาจจะน้อยเนาะแต่ว่าก็อาจจะมีบ้าง แต่เท่าที่เคยเพื่อนเคยไปก็มีครับมีมันมีคดมีงอ มีเบียดมีตัดก็ต้องเอาไปตัดไปเจียนี่ช่วยได้จริงๆนะครับ แต่นี่ยังไม่ไม่ไม่เคยเอาไปใช้งานแบบออฟโรดอย่างนั้นนะครับ ก็ในในส่วนตรงนี้นะครับ ข้อข้อเสียก็เยอะเหมือนกันข้อดีก็เยอะก็ข้อเสียหลักๆเลยคือราคานะครับ ราคาแพงแล้วเรื่องแบตเตอรี่เองก็แพง เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไม่มีความจำเป็นจริง ๆ ก็หรือไม่ได้รักไม่ได้ชอบ หรือถ้า อยากใช้งาน สองสาม ตัวผมว่าซื้อไฟฟ้าก็ได้ผมเองจริงๆก็ว่าไฟฟ้ามันก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรเลยนะครับก็ใช้งานต้องระวังนิดนึงเท่านั้นเองแต่ถ้ารุ่นแพงๆของไฟฟ้า สามพัน กว่าบาท สองพันเก้าร้อย สามพัน กว่าเนี่ยในของทั้ง Makita และ Bosch นะครับจะมี option เสริมก็คือมีปรับความเร็วมี Kickback Control ด้วยนะครับพวกนี้ก็เป็นความปลอดภัยที่มีมากขึ้นกับราคาที่สูงขึ้นนะครับเพราะต้องใส่เทคโนโลยีเข้าไปเนาะต้นทุนมันจะเพิ่มขึ้นตรงนี้ก็แลกกันนะครับความปลอดภัยกับตัวราคามันจะตามกันไปนะครับคุณภาพของงานโอเคนะครับวันนี้ก็เพื่อนๆน่าจะได้ข้อมูลพอสมควรเกี่ยวกับตัว Bosch ตัวนี้นะครับว่าใช้งานเป็นยังไงบ้างนะครับลองชั่งใจดูครับว่าจะซื้อหรือไม่ซื้ออ๋ออีกอย่างหนึ่งนะครับผมลองแกล้งกดดูว่ากำลังมันตกรอบมันตกแค่ไหนนะครับก็ปรากฏว่ากับไฟฟ้าครับกำลังสู้ได้สบายเลยนะครับอ่าไม่รู้สึกแตกต่างว่ากำลังมันตกมากกว่าไฟฟ้าหรืออะไรอาจจะเป็นด้วยเนื่องว่ามอเตอร์ brushless รุ่นใหม่ๆตัวเนี้ยมันคุณภาพมันสูงแล้วก็ประสิทธิภาพมันสูงกว่าในรุ่นแปรงถ่านเก่าๆก็ได้เป็นได้นะครับโอเคครับยังไงวันนี้นะครับ ดี ไอ วาย by KRIS Chow นะครับขอฝากไว้ด้วยนะครับถ้าท่านใดมีความคิดเห็นอะไรก็คอมเมนต์ได้เลยถามอะไรก็คอมเมนต์ไว้นะครับผมถ้าชอบกดใช่ถ้าไลค์เอ้ยถ้าอะไรนะถ้าถ้าชอบกดไลค์ ถ้าใช่กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ได้ด้วยนะครับเวลาลงคลิปใหม่จะได้เห็นกันทุกคนวันนี้ ดี ไอ วาย by KRIS Chow ไปแล้วครับสวัสดีครับไปแล้วโย่